สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เปิดโปง Thailand อยู่กันที่ร้านบางปอซีฟู้ดนะครับ ร้านอาหารชื่อดังของเกาะสมุย วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ มารีวิวบาร์ลับบาร์เปิดใหม่ในร้านกันนะครับ ชื่อว่าบาร์เรือไม้หรือว่า BOATWOOD Bar นะครับ โดยมี BARTENDER หน้าตาดีคอยให้บริการนะครับ น้อง BARTENDER คนนี้นะครับ มีประสบการณ์มาจากหลาย ๆ ที่แล้วนะครับ จากการทำงานนะครับ แล้วก็ผันมาเปิดบาร์เป็นของตัวเองนะครับ ผมมีทั้งเรื่องราวนะครับ มีทั้งเครื่องดื่ม signature ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มี story เล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ให้พวกเราคอยติดตามกันนะครับ ยังไงวันนี้ไปดูกันนะครับ ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับ ไปเลย
BOATWOOD ก็ตรงตัวเลยครับ เรือไม้ ก็เอาเรือทั้งลำ เอาเรือที่เป็นเรือเก่าของครอบครัว มาบิ้วเป็นบาร์ครับผม สร้างเป็นบาร์ built-in ถังน้ำแข็ง หาดวางที่ล้างแก้วอะไรก็อยู่ในอยู่ในเรือ เป็นเรือเก่าเป็นเรือไม้ ก็เลยตั้งชื่อ BOATWOOD Bar ว่าเรือไม้บาร์ก็ wood BOATWOOD
น้องปอนยังเล่าให้เราฟังด้วยนะครับว่าเป็นคนที่ชื่นชอบเรือตั้งแต่เด็กๆแล้ว เมื่อโตขึ้นนะครับ ได้มีโอกาสไปเรียนรู้การทำเครื่องดื่มนะครับ เลยเอาความชอบทั้งสองอย่างนะครับ มาผนวกรวมกันนะครับ และเมื่อมีโอกาสได้เปิดบาร์นะครับ ก็เลือกที่จะเอาเรือมาทำเป็นบาร์ของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะคอยให้บริการกับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่เข้ามานั่งที่ร้านนะครับ จะเลือกนั่งที่โต๊ะ หรือเลือกมานั่งที่เคาน์เตอร์บาร์เรือนี้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งวางอยู่ไม่ไกลชายหาดนะครับ สามารถหันไปมองทะเลชมวิวสวยๆของหาดบางปอได้เลย สุดยอดมากๆ
ตัวนี้ก็จะเป็น signature cocktail นะครับ ชื่อว่า Blueberry Cliff ได้ inspiration มาจาก Blueberry Cheesecake จะมีรสชาติคล้ายๆ Blueberry Cheesecake ก็คือมีโยเกิร์ต มีความ creamy sweet and sour แล้วก็เพิ่มความ floral จาก Violet Liqueur ครับผม ตัวนี้เหล้าหลักก็จะเป็น Smirnoff วอดก้า แล้วก็เหล้ารองก็จะเป็น liqueur violet liqueur เลมอน แล้วก็ เป็นตัว blueberry cordial ครับผม ตัวนี้ก็ไปทำการ clarify ก่อน clarify ก่อนเสิร์ฟเราก็จะมา throwing ใช่ค็อกเทลครับ เช่นบลูเบอร์รี่คริสก็จะเป็นแบบทานง่าย ดื่มง่าย มี creamy creamy มี ครีมชีสให้กินครับผม
ไม่ได้มีเพียงแค่ค็อกเทลอร่อยเท่านั้นนะครับ ที่ร้านยังมีพวกเบียร์สด เบียร์ธรรมดา เหล้า เครื่องดื่ม soft drink น้ำผลไม้ปั่น และน้ำดื่มอื่นๆอีกมากมายให้เลือกเลยนะครับผมหรือว่าหากต้องการค็อกเทลที่รสชาติไม่เหมือนใคร ก็สามารถพูดคุยกับทางน้องบาร์เทนเดอร์ได้เลยนะครับ เขาจะจัดให้เราตามที่เราต้องการได้แน่นอน
ผมเริ่มเรียนมาจากมหาวิทยาลัยครับ แล้วก็ชื่นชอบในบาร์ ก็เลยสมัครงานที่แรกฝึกงานจากโรงแรม ดับเบิลยู แล้วก็เชลวิงการ์เด้น ไปริคาตัน วานาเบล แล้วที่สุดท้ายเป็น Mixologist ที่อนันตราลาวาน่าครับ
สำหรับกลุ่มครอบครัวนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าหน้าหาดที่ร้านนั้นกว้างขวางเด็กๆ สามารถวิ่งเล่นกันได้อย่างเพลิดเพลิน สบายใจแน่นอน
ก็ BOATWOOD BAR ครับ ตั้งอยู่ที่ครัวบางปอครับเกาะสมุยร้านอาหารเปิดมา ยี่สิบ ปีแล้วครับ มีอาหารซีฟู้ด อาหารพื้นบ้าน แล้วก็มีเบียร์สดค็อกเทลครับผม บรรยากาศ sunset ยามเย็นแล้วก็ ติดริมหาดครับบางปอ
เปิดโปง Thailand รีวิวโดยไม่รับค่าจ้าง หากถูกใจกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป หากมีเหตุใดผิดพลาดไป ต้องขออภัยมาด้วยนะครับ